สำหรับชาวราศีมังกรนะครับแหมถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนนะที่แหมโชคลาภเนี่ยน่าจะแวะเวียนมาหาชาวราศีมังกรนะครับอ้าวมาดูการโชคลาภรวยกรกฎนะแม่กรกฎกรกฎาเออว่ากันอย่างนั้นนะครับอ้าวไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาเขาบอกว่าไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยมักจะเป็นในเรื่องของลาภลอยนะสิ่งที่เราบางทีไม่ได้ตั้งใจนะหรือว่าคาดหวังมันก็มานะครับแหมมาก็ดีนะเงินทองนะครับเขาบอกว่าชาวราศีมังกรนะที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับได้ไพ่ Empress เขาบอกว่าคนที่ชอบเสี่ยงโชคดวงนะก็แนะนำให้เล่นเลขที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับคุณแม่นะครับนะหรือว่าเจ้านุงเจ้านายเราเนี่ยนะครับมีโอกาสได้โชคลาภอยู่พอตัวนะครับอ่ะเขาบอกว่า อีกเรื่องหนึ่งนะหรือว่าอะไรอะไรที่เกี่ยวกับในที่ทำงานนะครับมักนำโชคลาภมาให้กับชาวราศีมังกรนะครับนะแนะนำให้ซื้อล็อตเตอรี่กับนะเด็กนะคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะครับนะผิวขาวๆหน่อยนะครับแต่ท้วมๆนิดนึงก็ถือว่าถูกโฉลกนะอ่ะสำหรับคนที่อยากหาอาชีพเสริมธุรกิจเสริมในเดือนนี้เนี่ยยังไม่แนะนำนะเพราะเขาบอกว่าเริ่มนะถ้าเริ่มคิดเริ่มวางแผนนะโอเคถ้าเริ่มทำเนี่ยมันก็จะเจอเจอแต่ปัญหามีแต่เรื่องปวดหัวนะคุณเองอาจจะรู้สึกท้อไปเองแล้วก็หยุดไปเองก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะครับ